สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมมาแนะนำแอปพลิเคชันในการเพิ่มความเร็ว มือถือ Android ง่ายๆ 1 แอปพลิเคชัน โดยแอปพลิเคชันตัวนี้จะ ใช้ในการสร้างโหลด CPU ขึ้นมานะครับ แอปพลิเคชัน CPU Load Generator นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไปสร้างโหลดเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเครื่องมือตัวนี้ ถ้าเราสร้างโหลดเยอะเกินไปเนี่ยก็เป็นการกินแบตโดยสูญเปล่านะครับ ค่าที่ดีที่สุดนะครับผู้พัฒนาบอกว่าให้ตั้งค่าเนี่ยเท่ากับจำนวนหัวของ CPU ตามที่มือถือของเรามีจริงๆนะครับถ้านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะไปเช็คจำนวนหัว CPU ได้ไง แอปพลิเคชันรองรับการเปิดหัวทั้งหมด 16 หัวนะครับ ทีนี้เราจะดูได้ไงว่ามือถือของเราเนี่ย มีหัว CPU ทั้งหมดกี่หัว ให้เพื่อนไปโหลดแอป CPU-Z มานะครับ เปิดเข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็เลือกมาที่ SoC เนี่ยครับ อยู่หน้าแรก เราดูตรงคอตรงนี้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่ามี CPU ทั้งหมดกี่แกนกี่หัวนะครับ ห้ามตั้งค่าเกินจำนวนหัวที่ CPU มีนะครับ ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็แนะนำว่าให้ตั้งไป เท่ากับจำนวนหัวที่เรามีรูเลยนะครับ วิธีการเปิดที่ถูกต้องก็คือเปิดมาจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ ผมก็เปิดมาทั้งหมด 8 หัวเลย เพราะ CPU ของผมมี 8 แกนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตั้งค่า ตามแต่ละ มือถือของเราที่เรามี แล้วก็ถ้าต้องการให้มันทำงานอัตโนมัติก็มาติ๊กที่นี่ด้วยนะครับ ที่ Start Service Automatic on Boot ก็จะได้ตั้ง ทำงานพร้อมการเปิดเครื่องใหม่แล้วอย่าลืมนะครับ ปรับ dropdown ตรงนี้ด้วย เพราะว่าถ้าไม่ปรับไว้แล้วเนี่ย เบื้องต้นมันตั้งไว้แค่ 1 หัวไว้นะครับ เราก็ตั้งไป เพราะฉะนั้นจำนวนหัวด้านล่างนะครับ ตรงนี้ Start พร้อมเปิดเครื่องกับไอ้ข้างบนเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะตั้งให้มันสอดคล้องกันไว้นะครับ ก็แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ห้ามเคลียร์ออกจากหน่วยความจำนะ เพียงแค่ย่อไว้เพื่อนๆก็สามารถไปใช้งานแอปพลิเคชันได้เลยนะฮะนี่เราจะไปใช้ในการเล่นเกมดูวิดีโออะไรเงี้ยจะลื่นไหลมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นต้องใช้งานก็ ปรับค่าเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์นะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ